กราบสวัสดีผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นที่น่าลงทุนประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันอีกเช่นเคยนะครับโดยค่ำคืนนี้เราก็ยังมี ห้า คู่มาติวให้กับคุณผู้ดูผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับโดยจะมีคู่แรกเป็นอินเตอร์มิลานพบกับโตริโน่นะครับต่อมาเป็นเบรนท์ฟอร์ดพบเชลซีนะครับลิเวอร์พูลพบเลสเตอร์ซิตี้ฮอตแนมฮอสเปอร์พบเวสต์แฮมยูไนเต็ดและคู่สุดท้ายเป็นแอตเลติกบิลเบาพบเรอัลมาดริดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคู่แรกของค่ำคืนนี้กันนะครับ คู่แรกของค่ำคืนนี้อยู่ในศึกเซเรียอานะครับเป็นอินเตอร์มิลานนะครับจะเปิดบ้านพบกับโตริโน่นะครับคู่นี้เตะกันเที่ยงคืนครึ่งนะครับคืนวันพุธตามเวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับก็เป็นเจ้าบ้านนะอินเตอร์มิลานนะครับรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของเซเรียอาไว้นะครับมีสี่สิบสามแต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ โตริโน่นะครับทีมจากอันดับสิบนะมียี่สิบห้าแต้มแต้มห่างกันพอสมควรเลยนะครับโดยสิบครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นทางอินเตอร์มิลานนะที่เก็บชัยชนะเหนือโตริโน่ไปนะครับโดยเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดห้าครั้งนะครับโตริโน่ชนะไปได้แค่สองครั้งเสมอกันสามครั้งนะครับนัดล่าสุดเมื่อปลายปีขออภัยนะครับเมื่อต้นปีนี้เองครับเล่นในบ้านโตริโน่นะครับเป็นอินเตอร์มิลานบุกมาเก็บสามแต้มไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู สิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับสิบนัดล่าสุดของอินเตอร์มิลานดูดีมากๆครับสำหรับอินเตอร์มิลานในฤดูกาลนี้นะครับแพ้ไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองชนะแปดครั้งเสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนซาแลนิตาน่าทีมจากท้ายตารางนะครับถล่มเละนะฮะห้าประตูต่อศูนย์นะครับผมสำหรับในเกม ในเกมในบ้านของอินเตอร์มิลานนั้น ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากกันนะครับสี่ครั้งล่าสุดเล่นในบ้านดูดีมากๆก็ชนะทั้งสี่ครั้งนะครับพร้อมกับสามคลีนชีทในสามนัดที่เล่นในบ้านล่าสุดนะครับก็ ถือว่า ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับอินเตอร์มิลานในฤดูกาลนี้นะครับเป็นงานหนักสำหรับโตริโน่ทีมเยือนแล้วแหละฮะสำหรับโตริโน่ทีมเยือนนั้นสิบเกมล่าสุดนะครับก็กลางๆรับชนะสี่แพ้สี่เสมอสองครับนัดล่าสุดดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวโรนานะครับเก็บชัยชนะในบ้านพร้อมกับแต้มสามแต้มไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม สำหรับในส่วนเกมเยือนของโตริโน่นั้น ทำได้ดีที่สุดก็แค่เสมอเท่านั้นเองนะครับเสมอให้กับกายารีเท่านั้นเองนอกนั้นยัง หาชัยชนะ ในเกมเยือนไม่ได้เลยสำหรับทางโตริโน่นะก็ถือว่าย่ำแย่มากๆไม่ต้องไปเจอกับเกมรับในบ้านที่โหดร้ายของอินเตอร์มิลานนะภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับ นัดนี้นะครับจ่าฝูงอย่างอินเตอร์มิลานนะครับเจ้าบ้านนะที่เพิ่งชนะแบบถล่มทลายมาสองนัดรวดนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโตริโน่นะครับทีมจากอันดับสิบที่ยังก็ฟอร์มดีอยู่นะไม่แพ้ใครในลีกมาสี่นัดติดแล้วนะครับผม นัดนี้ในส่วนของตัวผู้เล่นทั้งสองทีมก็ถือว่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับตัวหลักก็ยังอยู่กันครบนะครับทางเจ้าบ้านขาดแค่คัว คัวกินนะครับกอริอากับกับมัตเตโอดาเมียนที่เจ็บนะครับแล้วก็มีนิโคโลบาเรล่าที่ติดโทษแบนเท่านั้นเองสามคนนะครับส่วนทางทีมเยือนก็ขาดแค่เดนิสปรัตนะครับผมอันเดรียเบลลอตติแล้วก็ซิโมเน่เวดี้ที่เจ็บเท่านั้นเองขาดทีมละสามคนนะครับแต่ว่าทางฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานที่เรียกได้ว่าตอนนี้เรียกได้ว่าโหดเลยนะครับแม้ว่าทีมเยือนนะจะยังไม่แพ้ใครในลีกมาสี่นัดติดแล้วนะครับแต่คาดว่าน่าจะโดนอยู่ในนัดนี้แหละนะฮะเพราะว่าตอนนี้ในลีกอินเตอร์มิลานชนะไปหกนัดรวดแล้วนะครับพร้อมๆกับคลีนชีทนะติดต่อกันถึงห้านัดนะครับโอ้ไม่รู้จะโหดไปไหนนะ ทั้งเกมในบ้านนะครับสี่นัดล่าสุดทุกรายการก็ยังไม่แพ้เลยนะครับไม่เรียกว่าโหดก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วนะครับแต่ถ้าว่าในส่วนของทีมเยือนนั้นนะครับ เป็นรองอยู่มากนะในเกมเยือนนั้นนะครับห้านัดล่าสุดนี้ยังไม่ชนะใครเลยนะครับผมก็ ยังไงนัดนี้นะครับจบเกมนี้คาดว่าโตริโน่น่าจะโดนจ่าฝูงอินเตอร์มิลานนะครับหยุดสถิติไม่แพ้ใครไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคู่ของ อินเตอร์มิลานและก็โตริโน่ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อมานะครับคู่ต่อมาเราขยับมานิดนึงนะครับมาดู คาราบาวครับนะครับผมเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับจะเปิดกริฟฟินพาร์คสเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับผม โดยคู่นี้นั้นนะครับสี่ครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นทางเชลซีนะที่เก็บชัยชนะไปได้เกือบทั้งหมดนะครับเสมอไปแค่ครั้งเดียวเมื่อครั้งแรกที่เจอกันตอนปี สองพันสิบสาม นะครับนัดล่าสุดเมื่อเดือนสิบนี่เองนะเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองเป็นเชลซีนะครับบุกไปเก็บสามแต้มจากเบรนท์ฟอร์ดด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านแล้วกันนะครับสิบนัดล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ถือว่า ไม่ได้แย่มากกันนะครับแพ้ไปห้าครั้งนะครับชนะสามเสมอสองนะครับ โดยเกมล่าสุดถือว่าดูดีขึ้นมาหน่อยสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับชนะวัตฟอร์ดในบ้านนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับเกมอื่นๆในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดนั้นก็สี่ครั้งล่าสุดที่เล่นในบ้านก็ชนะสองแพ้สองนะครับถือว่ากลางๆนะสำหรับเบรนท์ฟอร์ดในฤดูกาลนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูทางเชลซีนะครับเชลซี ในนัดนี้เออในฤดูกาลนี้ถือว่าดีมากๆนะครับแพ้ไปแค่ครั้งเดียวนะครับชนะสี่หนักเสมอไปหน่อยเสมอห้านะครับนัดล่าสุดสะดุดนิดนึงนะครับบุกไปเยือนวูฟนะครับเสมอกับวูฟศูนย์ประตูต่อศูนย์ซึ่งก็ก็ว่าไม่ได้วูฟหลังมาก็ฟอร์มดีมากนะครับเสมอได้นี่ก็ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมสำหรับเกมเยือนอื่นๆของเชลซีนั้น ก็ซึ่งถือดูถือว่าดูดีมากๆกันนะครับในเกมที่ออกไปเยือนนะห้าครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับพร้อมกับเก็บชัยชนะในบ้านไปได้ เก็บชัยชนะกลับบ้านโอ้ขออภัยนะครับบุกไปแพ้ให้เวสต์แฮมครั้งหนึ่งนะฮะนอกจากนั้นก็ชนะสองครั้งเสมอสองครั้งนะครับสำหรับในในเกมออกไปเยือนของเชลซีนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ภาพรวมของทั้ง สอง ทีมนะครับนัดนี้เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่ผ่านเข้ารอบอ่ามาเข้ารอบ แปด ทีมมาโดยการเขี่ยสโต๊กครับในรอบก่อนนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีนะที่เกือบพลาดและนะครับในเกมที่เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็ชนะจุดโทษไปได้ในท้ายที่สุดนะครับผมนัดนี้เจ้าบ้านนะครับที่ได้เปรียบอยู่หน่อยๆในเรื่องของความฟิตตัวผู้เล่นนะครับเนื่องจากเนื่องจากได้พักไป สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง วันนะครับจากการที่ต้องเลื่อนเตะกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเนื่องจากปัญหาโควิด สิบเก้า นะ ในส่วนของทีมเยือนนะครับ อย่างเชลซีนะที่ช่วงหลังมาฟอร์มเริ่ม drop นะครับชนะไปได้แค่นัดเดียวจาก ห้า นัดล่าสุดนะครับแล้วก็ในนัดนี้ยังขาดตัวผู้เล่นหลักไปเยอะนะครับทั้งโรเมโลลูกากูนะครับติโมเวนเนอร์นะครับคารามัสสันโอดอยเบนชิเวลนะครับที่ติดโควิดนะแล้วก็ยังพ่วงไปด้วยนักเตะที่ไม่ฟิตอีกทั้งแอนเดรคริสเตนเซนคายฮาวเวสจอร์จินโยฮาคิมซีเยกรูเบนลอฟตัชชิกและก็เทรเวอร์ชาโลบานะครับเอาถือว่า ค่อนข้างลำบากทีเดียวสำหรับเชลซีนั่นนี่นะแต่ว่า เมื่อกี้ผมแอบเห็นแวบๆว่าคายฮาวเวสก็ยังมีชื่อเล่นใน เป็นสิบเอ็ดผู้เล่นสตาร์ตัวจริงอยู่ก็ต้องรอเช็ค ความฟิตที่เหลืออีกทีหนึ่งอาจจะได้ลงบ้างสำหรับสำหรับคนที่ผมกล่าวมานะส่วนทางเจ้าบ้านเองนะก็มีคนเจ็บอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับทั้งเอ่อมาทิอัส ยอร์เกนเซนนะครับชูเวียนชองวีเย่คริสโตเฟอร์ไอเจอร์ราบิดราจาจอสดาซิลวานะครับรวมไปถึงทางอีธานพินน็อกที่ติดโควิด สิบเก้า นะครับก็ถือว่าหายไปเยอะไม่แพ้กับเชลซีเลยนะครับผมซึ่งในนัดนี้นะครับจากสถิติที่เจอกันนะครับเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดยังไม่สามารถเอาชนะเชลซีได้เลยนะครับแม้ว่านัดนี้จะต่างออกไปหน่อยๆนะครับโดยห้านัดล่าสุดนะครับเบรนท์ฟอร์ดแพ้ไปแค่เกมเดียวเนาะพร้อมกับมีนักเตะที่ฟิตเต็มที่นะครับส่วนทางกับส่วนทางกับเชลซีที่ดูล้าๆไปในช่วงหลังนะครับเสมอมาสองนัดติดละนะครับแต่ว่าเกมเยือนของทางเชลซีนั้นก็ยังจะพอดูดีกว่าทางเกมรับในเบรนท์ฟอร์ดอยู่นะครับคาดว่าทางเชลซีนั้นก็คงจะยังไม่ทิ้งลายนะแล้วก็ยังพอมีดีที่เก็บชัยชนะเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไปของคาราบาวคัพได้อยู่นะครับสำหรับคู่ของเชลซีกับเบรนท์ฟอร์ดก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อมานะครับผม ก็ยังอยู่ในสุคาราบาวครับนะครับคู่นี้เป็นทางลิเวอร์พูลครับจะเปิดแอนฟิลด์นะครับรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะคู่นี้เตะกันดึกหน่อยนะครับตีสองสี่สิบห้าเวลาบ้านเรานะครับผมสถิติการพบกันสิบครั้งล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับก็เป็นทาง ลิเวอร์พูลครับที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าเลสเตอร์ซิตี้นะครับชนะไปทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับเลสเตอร์ซิตี้ชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งนั่นเองเสมอกันหนึ่งครั้งนะครับนัดล่าสุดเป็นชัยชนะของเลสเตอร์ซิตี้ในบ้านนะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองลิเวอร์พูลบุกไปแพ้นะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู สิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้เล่นดีมากๆนะครับ สิบนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับผมชนะแปดเสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุด หืดขึ้นคอนะครับ drop ไปหน่อยๆครับบุกไปเสมอกับสเปอร์สองประตูต่อสองนะครับสเปอร์ซึ่งก็ได้ค่อนข้างจะได้พักมาพอสมควรนะก็ถือว่าฟิตพร้อมในนัดที่เจอลิเวอร์พูลนะก็สกอร์นี้ก็ก็ไม่ค่อยน่าตกใจเท่าไหร่แหละจริงๆนะครับผมในส่วนของเกมรับของลิเวอร์พูลนั้นห้านัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลรับในบ้านยังไม่แพ้เลยนะครับพร้อมกับสี่ clean sheet นะครับถือว่าโหดร้ายมากๆสำหรับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางทีมเยือนกันบ้างครับสิบนัดล่าสุดของเลสเตอร์ซิตี้ถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีนะครับชนะไปได้แค่สามครั้งเท่านั้นเองเสมอสามแพ้สี่นะครับซึ่งนัดล่าสุด ได้ขวัญกำลังใจคืนมานะครับจากการเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมจากท้ายตารางนัดถล่มนิวคาสเซิลสี่ประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าได้ขวัญกำลังใจให้การเลสเตอร์ขึ้นมาหน่อยนะครับผมในส่วนของเกมเยือนของเลสเตอร์นั้นสี่ครั้งล่าสุดที่เลสเตอร์ออกไปเยือนเนี่ยยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับทำได้ดีสุดแค่เสมอเสมอกับเซาแธมป์ตันแล้วก็ลีดส์ยูไนเต็ดเท่านั้นเองก็ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับสำหรับในส่วนของเกมเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้นะครับ ภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้เจ้าบ้านนะครับลิเวอร์พูลนะที่ผ่านเข้ารอบมาด้วยการเอาชนะเพรสตันนอร์ทเอนในรอบก่อนนะครับจะเปิดแอนฟิลด์นะครับรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ที่ตอนนี้นะเรียกได้ว่าลำบากสุดๆนะครับทั้งจากตัวผู้เล่นที่เจ็บแล้วก็ป่วยจากโควิด สิบเก้า นะครับโดยทางทีมเยือนนั้นนะครับไม่ได้เตะมาสิบนัดแล้วนะไม่ได้เตะสิบ ขออภัยนะไม่ได้เตะมาสิบวันแล้วนะครับเนื่องจากต้องเลื่อนการแข่งขันกับสเปอร์แล้วก็เอเวอร์ตันออกไปนะครับแต่นัดนี้นะครับก็ยังจะแม้แม้จะได้พักมาสิบวันแล้วนะก็ยังจะไม่มีเวสลีย์โฟฟาน่านะครับชากลาโชยุนชูนะครับเจมส์จัสตินแล้วก็จอห์นนี่อีเวนนะครับกลับมาเลยจากอาการบาดเจ็บนะครับรวมไปถึงผู้เล่นที่ติดโควิดก็ยังไม่หายเลยนะครับทั้งฟิลิปเบนโควิชนะครับยานิกเวสเตอร์การ์ดนะครับเคเลซี่เอนาโชนะครับเอเดมาลุกแมนนะครับและอีกหลายคนนะพูดไม่หมดเยอะมากๆนะครับเรียกได้ว่าชุดใหญ่หายไปเกือบหมดเลยสำหรับทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับทางเจ้าบ้านเองนะก็ไม่ต่างกันนะครับและนี่ก็ขาดแอนเดรียนนะครับเนธานเนียลฟิลิปส์ครับที่เจ็บนะครับแล้วก็แอนดรูว์โรเบร์ตสันที่โดนแบนจากนัดที่แล้วที่เสมอกับสเปอร์สองต่อสองนะครับรวมไปถึงทางฟานไดค์นะครับฟาบินโยนะครับติอาโก้เคอร์ติสโจที่ติดโควิดนะก็ไม่สามารถลงช่วยทีมได้นะครับนัดนี้ดูๆไปทางผู้เล่นลิเวอร์พูลเจ้าบ้านก็หายไปเยอะนะครับพอๆกับทางเลสเตอร์เลยโอ้ก็หายไปเยอะนะแต่ก็ไม่เท่าเลสเตอร์เลสเตอร์หายไปเยอะจริงๆครับเลสเตอร์นะแต่ว่าที่มันผ่านมานะครับ ลิเวอร์พูลนี่ก็แสดงเห็นแล้วนะว่าไอ้ผู้เล่นที่หายไปก็ไม่ได้ทบกับทาง กับทางทีมมากนักกันนะครับโดยลิเวอร์พูลนี่ไม่แพ้ใครเลยมาเก้านัดติดแล้วนะครับแม้ว่าทางลิเวอร์แม้ว่าทางล่าสุดจะเสมอกับสเปอร์นะแบบใจหายใจคว่ำก็ตามนะครับแต่เกมในบ้านเองนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะอย่างห้านัดล่าสุดที่ผมบอกไป เมื่อเมื่อเมื่อกี้นะครับมีสี่ clean sheet ด้วยนะโหดมากนะครับผมทางเลสเตอร์ทีมเยือนเองนะครับก็เพิ่งปลดล็อกนะจากการไม่ชนะใครเลยมาสามนัดติดนะครับโดยการเอาชนะ ทีมจากโซนท้ายตารางอย่างนิวคาสเซิลไปที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับสี่ประตูต่อศูนย์นะและนัดนี้นะครับด้านตัวผู้เล่นที่ไม่พร้อมสุดๆเลยนะครับบวกกับเกมเยือนสี่นัดล่าสุดที่ยังเก็บชัยชนะไปไม่ได้เลยนะครับตอนนี้โดยภาพรวมคาดว่าน่าจะเป็นทางลิเวอร์พูลนะที่เก็บชัยชนะในแอนฟิลด์แล้วก็ทะลุเข้ารอบต่อไปได้สำหรับทางลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ซิตี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อมานะครับก็ยังอยู่ในศึกคาราบาวคัพนะครับ เป็นทางสเปอร์นะครับจะเปิดฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของคุณคอร์ตเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ก็เตะกันตีสองสี่สิบห้าเวลาบ้านเรานะครับผมโดยสิบครั้งล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันนะครับก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะค่อนข้างสูสีกันในส่วนของคู่นี้นะครับชนะสี่เสมอสี่เออชนะสี่แพ้สี่นะครับเสมอสองผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับโดยนัดล่าสุดเล่นในบ้านเวสต์แฮมนะเป็นเวสต์แฮมที่เก็บชัยชนะในบ้านไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับสิบนัดล่าสุดของสเปอร์นะครับถือว่าดูดีขึ้นมามากสำหรับสเปอร์ในฤดูกาลนี้นะครับชนะไปห้าครั้งแพ้ไปแค่สามครั้งเท่านั้นเองนะครับเสมอสองนะโดยนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับยัน หงแดงที่ตอนนี้ฟอร์มดีมากสามารถยันเสมอได้นี่ก็เด็ดมากๆแล้วนะครับสำหรับฮอตแนมฮอสเปอร์ในนัดล่าสุดนะครับส่วนเกมในบ้านอื่นๆของสเปอร์นั้นก็ถือว่าดูดีนะหกครั้งล่าสุดเนี่ยชนะไปได้ห้าครั้งนะครับแพ้ให้แค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นเองโดยห้าครั้งล่าสุดก็ชนะหมดเลยก็ถือว่าดูดีมากๆสำหรับเกมในบ้านของสเปอร์ในฤดูกาลนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูทางทีมเยือนกันบ้างนะครับสิบนัดล่าสุดของเวสต์แฮมนะครับดู drop ไปหน่อยในช่วงหลังๆของเวสต์แฮมมันนะครับชนะสามเสมอสามแพ้สี่นะนัดล่าสุดบุกไปเยือนอาร์เซนอลแพ้อาร์เซนอลสองประตูต่อศูนย์นะครับในส่วนในเกมเยือนอื่นๆของเวสต์แฮมนั้น หลังๆมาค่อนข้างกระท่อนกระแท่นนะครับ เก็บชัยชนะไปได้แค่ครั้งเดียวจากนัดที่เจอกับเรปิดเวียนนาเท่านั้นเองนอกจากนั้นก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับสำหรับเกมเยือนของเวสต์แฮมค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะ ภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้เจ้าบ้านนะครับสเปอร์นะ ที่เพิ่งพลาดจากศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับหวังว่าจะมา นัดนี้ก็มากำลังใจเต็มเปี่ยมว่าจะมาเก็บแชมป์ในคาราบาวครับนะครับโดยนัดนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของขุนค้อนนะครับเวสต์แฮมที่เพิ่งได้พักจากการต้องเลื่อนในเกมที่เตะกับนอริชออกไปในนัดล่าสุดนะครับซึ่งตอนนี้ฟอร์มการเล่นของเวสต์แฮมตกต่ำมากนะครับยังไม่ชนะใครเลยมาสามนัดติดแล้วนะรวมทั้งในส่วนของเกมเยือนนะครับที่ชนะไปได้เพียงแค่ นัดเดียวจากหกนัดล่าสุดนะครับส่วนทางกันกับทางเจ้าบ้านสเปอร์นะที่แม้จะร้างสนามไปสองสัปดาห์ก็กลับมาคืนฟอร์มเสมอกับลิเวอร์พูลที่ตอนนี้ใครๆก็รู้ว่าฟอร์มโหดมากๆกันนะครับส่งผลให้ตอนนี้สเปอร์นะไม่แพ้ใครมาสามนัดติดแล้วนะครับรวมไปถึงเกมในบ้านก็ไม่แพ้ใครมาห้านัดติดแล้วนะครับซึ่งหากมองจากสี่การพบกันของทั้งคู่เนี่ยแม้ว่าเวสต์แฮมจะเก็บชัยชนะไปได้ในสองนัดล่าสุดนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วทั้งคู่ก็พอฟัดพอเหวี่ยงกัน ไม่หนีกันเลยนะครับในฟอร์มการเล่นนะของทั้งคู่นะในนัดนี้ผมค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางสเปอร์นะครับผมที่ตอนนี้กำลังใจเต็มเปี่ยมจากนัดที่แล้วที่ยันเสมอกับลิเวอร์พูลไปได้ในช่วงท้ายเกมนะครับและนัดนี้ก็เล่นในฮอตสเปอร์สเตเดียมถิ่นตัวเองอีกนะครับคาดว่าสเปอร์มีดีพอที่จะถลุงตาข่ายเวสต์แฮมแล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะครับสำหรับคู่ของสเปอร์กับเวสต์แฮมผมว่าน่าจะออกมาประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเป็น ทางแอตเลติกบิลเบานะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนะครับคู่นี้อ่ะย้ายออกมาบ้างนะอยู่ในศึกลาลิก้าสเปนนะครับคู่นี้เตะกันดึกจัดๆเลยนะครับผมตีสามครึ่งเวลาบ้านเรานะครับผมเดี๋ยวผมขออัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับก็เป็นทางอ่า ทีมยืออ่าทีมเจ้าบ้านนะครับ บิลเบานะครับทีม อันดับเก้านะครับมียี่สิบสี่แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนะครับจ่าฝูงนะครับ มีสี่สิบสามแต้มแต้มห่างกันเกือบเกือบยี่สิบแต้มนะครับผมโดยสิบครั้งล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันก็ไปทางเรอัลมาดริดนะที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่านะครับชนะไปได้ห้าครั้งนะครับแอตเลติกบิลเบาชนะเรอัลมาดริดไปได้แค่ครั้งเดียวเองจากสิบครั้งล่าสุดนะครับแล้วก็เสมอกันสี่ครั้งนะครับนัดล่าสุด เมื่อต้นเดือนนี้เองนะฮะเล่นในบ้านของ เรอัลมาดริดนะเป็นเรอัลมาดริดที่เก็บชัยชนะเหนือแอตเลติกบิลเบาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เก็บสามแต้มไปได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับสิบนัดล่าสุดของบิลเบานั้นชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งเท่านั้นเองนะครับหนักเสมอนะเสมอห้าแพ้ไปสามก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับสำหรับบิลเบาในฤดูกาลนี้นะครับโดยนัดล่าสุดก็จะดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลเบติสนะครับชนะกันไปได้อย่างสุดมันสามประตูต่อสองนะครับสำหรับเกมอื่นๆในบ้านของบิลเบานั้น ชนะเพียงแค่ครั้งอีกครั้งหนึ่งจาก นัดที่เจอบียาร์เรอัลเท่านั้นเองเมื่อเดือนตุลาคมปลายตุลาคมนะครับนอกจากนั้นก็เก็บชัยชนะไม่ได้อีกเลยนะครับก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะสำหรับเกมในบ้านของบิลเบาในฤดูกาลนี้นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับเรอัลมาดริดนะครับสิบนัดล่าสุดดูดีมากๆยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะเก้าเสมอหนึ่งนะครับเสมอในนัดล่าสุดนี้เองสะดุดเสมอกับคาดิสทีมจากโซนท้ายตารางนะศูนย์ประตูต่อศูนย์ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในนัดนี้นะครับผมสำหรับ ในส่วนของเกมเยือนของเรอัลมาดริดก็ไม่ต้องสืบสาวราวเรื่องอะไรมากกันนะครับก็ดูดีมากๆสามครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนก็เก็บชัยชนะไปได้หมดเลยพร้อมกับสองคลีนชีทในสองนัดล่าสุดนะครับ ก็เด็ดขาดสำหรับเกมเยือนของมาดริดแล้วก็ฟอร์มการเล่นทั้งหมดในฤดูกาลนี้นะครับผมภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้เจ้าบ้านบิลเบานะครับที่เพิ่งฟื้นจากความตายมาด้วยการชนะเรอัลเบเรอัลเบติสนะหลังจากไม่ชนะใครเลยมาแปดนัดติดนะครับโดยนัดนี้จะเปิดบ้านรับการไปเยือนของเรอัลมาดริดนะครับที่เพิ่งสะดุดหยุดสะดุดขาตัวเองนะครับหยุดสถิติชัยชนะสิบนัดรวดนะครับเพราะเพิ่งเสมอกับคาดิสนะครับทีมจากโซนตกชั้นในบ้านของตัวเองด้วยนะครับซึ่งทำให้ตอนนี้แต้มห่างจากอันดับสองอย่างเซบีย่าเนี่ยเหลือเพียงแค่หกแต้มเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งนัดนี้นะ ทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดนะครับขาดตัวผู้เล่นหลักไปเยอะมากๆทั้งคาเซมิโร่ที่ติดโทษแบนนะครับรวมไปถึงโรดิโก้ มาเซโล ลูก้าโมดริช อิสโก้นะครับผมมาโกอาเซซิโอนะครับอันเดรียลูนินแล้วก็เกเรตเบลที่ติดโควิดไปเกือบยกแผงเลยนะครับซึ่งทำให้ตอนนี้เรอัลมาดริดในด้านของตัวผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบนะครับฉะนั้นนี้ต้องเจอกับ เจ้าบ้านอย่างบิลเบาที่นัดล่าสุด ที่เจอกัน แม้ว่ามาดริดจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับแต่เรียกว่ากว่าจะได้ประตูก็เลือบตาแทบกระเด็นนะครับ หากว่ามาเจอกับบิลเบาเมื่อตอนผู้เล่นพร้อมๆนี่อาจจะเหวอไปได้เลยนะครับนัดนี้นะแต่ว่าทางนี้บิลเบาเองนะครับก็ขาดตัวหลักไปเยอะเช่นกันก็สบายใจได้สำหรับเรอัลมาดริดนะครับทั้งอเล็กซ์เบเรนเก้นะครับยูริ ยูริเปชิเช่นะครับอาเซียเซ เอ่ออาเซียบิยาลิเบรนะครับที่เจ็บนะครับรวมไปถึงทางดานีวิเวียนนะครับเปรูโนลัสกัวอินที่ต้องได้รับการประเมินอีกครั้งว่าเขาจะลงสนามได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ แน่นอนเรามีปัญหาโควิดตามมาฉุด อินิโกมาติเนสแล้วก็อูไนซิมอนนะครับไม่สามารถลงมาช่วยทีมได้ก็ถือว่าทางบิลเบาเองก็ไม่พร้อมในส่วนของตัวผู้เล่นเช่นกันนะครับก็สบายใจได้ไปเปราะหนึ่งนะครับสำหรับทาง แอตมาดริดนะครับผม เออทางเรอัลมาดริดนะครับผมก็ เอานัดที่แล้วที่เจอกับบิลเบาตัวพร้อมเนี่ยหนักเลยนะครับผม ก็อันนี้ก็เบาใจไปได้หน่อยนะครับสำหรับทางทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับผมนัดนี้นะครับหากหาก ตัดปัจจัยของตัวผู้เล่นออกไปนะครับซึ่งตอนนี้ก็ลำบากพอกันนะในส่วนของฟอร์มการเล่นนั้นเรอัลมาดริดเองก็ยังดูดีมีทรงกว่าเมื่อเทียบกับ เกมในบ้านที่ค่อนข้างกระท่อนกระแท่นของบิลเบานะแล้วก็ฟอร์มการเล่นในเกมเยือนของเรอัลมาดริดที่ดูดีมากๆนะครับจบนัดนี้เรอัลมาดริดน่าจะบุกมาย้ำแค้นกับบิลเบาจากนัดล่าสุดนะแล้วก็คว้าสามแต้มทะยานหนีอันดับสองอย่างเซบีย่าอีกสามแต้มรวมกันเป็นเก้าแต้มในตำแหน่งจ่าฝูงครับนัดนัดนี้ น่าจะจบที่เป็นชัยชนะของเรอัลมาดริดนะครับผมสำหรับคู่นี้นะ และนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้ผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับรับชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุขครับจะลงทุนลงอะไรก็ขอให้ลงไปอย่างมีสตินะครับผมสำหรับคืนนี้ก็หมดหน้าที่ของผมแล้วก็ต้องขอตัวลา